ครับว่าไงครับ จากไหนครับ
ค่ะ ดิฉันเขมิกานาราภาผู้สาย ติดต่อจากศูนย์บริการเครือข่าย เอ ไอ เอส ค่ะ
อ๋อครับ
ติดต่อเข้ามาสอบถามนะคะเกี่ยวกับการเปิดใช้งาน
อืมครับผม
ไม่ทราบว่าตัวคุณเองเนี่ยได้ทำการลงทะเบียนเปิดใช้งานเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ สองห้าสาม สองหกสองสอง เบอร์นี้ไหม
สองหกสองหกสองสองไม่มีนะครับ
แต่ว่าเบอร์ข้างต้นตรงนี้นะคะมีการจดลงทะเบียนภายใต้ชื่อของคุณสุชาติค่ะ และมีผู้เสียหายนะคะทำการร้องเรียนกันเข้ามา
อืม
ว่ามันมีการส่งข้อความ
อืม
เอส เอ็ม เอส หลอกลวงให้เข้าร่วมเล่นเกมพนันออนไลน์ค่ะ แล้วมีการส่งคลิปอนาจารเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ
อืมฮึ
ซึ่งความผิดทางด้านกฎหมายเนี่ยมันมีการ
อืม นะฮะ
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะร้ายแรงค่ะ
ครับแล้ว
เบอร์ดังกล่าวตรงนี้มีการจดลงทะเบียนที่ศูนย์ เอ ไอ เอส ค่ะ สาขาเซ็นทรัลจังหวัดอุดรธานี
อืม แล้วแล้วน้องเป็นใครครับ
แต่คุณที่เราอยู่กรุงเทพค่ะ
แล้วน้องเป็นใครครับ น้องที่กำลังคุยอยู่นี่เป็นใครครับ
ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงาน เอ ไอ เอส ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วมีหน้าที่ แจ้งเฉยๆใช่ไหม
Yeah.
ใช่ไหมครับ ฮัลโหล
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือคือเบอร์ติดต่อน้องใช่ไหม เบอร์ที่โทรมา
เป็นเบอร์โต๊ะค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่เบอร์นี้ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ติดต่อกลับไปนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ได้สิ